Got caught running up a tab, couldn't drive home, so I had to share a
สวัสดีครับ ตอนนี้จะไปไหนครับเอ
หัวหิน
ไปทำอะไรครับ
ไปกินหอย
โอเคครับ เดี๋ยวถึงหัวหินแล้วก็เจอกันครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับทริปบอยๆของเรานะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงจังหวัดเพชรบุรีแล้วนะครับ
รู้ได้ไง
อ้าวเมื่อกี้เห็นป้ายเพชรบุรีนะครับ เมื่อกี้ในรถนะครับ สังเกตปฏิกิริยาของแต่ละคนนะครับ จะมีท่าหลับที่ต่างกันนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างคนนี้นะครับจะหลับอ้าปากลองทำให้ดูครับ
ไม่ใช่ผม
หลับอย่างนี้เลยนะครับ ก็อีกประมาณชั่วโมงกว่าๆเราจะถึงหัวหินนะครับ
ตลก
เป็นการเข้าไป walk in หาที่พักนะครับ ไปแบบบ่อยๆกันเลยทีเดียวนะครับ อยากรู้ว่าที่พักเราจะเป็นยังไงนะครับ อีก1 ชั่วโมงครึ่งเจอกันครับ
อ๋อ สวัสดีครับ ก็ ตอนนี้ก็ถึงหัวหินแล้วครับ ไปดู คนอื่น
เป็นไงบ้างฮะ
ก็ดีครับ เมื่อยดีครับ
มึงจะหนีอะไร
ไม่เรียนพิเศษเหรอ
นะฮะ
ก็ร้อนดีครับ ตอนแรกจะเรียนพิเศษ
มึนๆอยู่
ตอนแรกจะเรียนพิเศษแถวพญาไทแต่ว่าเจอเพื่อนเลยมาหัวหิน
นะครับคนนี้เขาโลกส่วนตัวครับ โอ้คนนี้โทรหาไกด์อยู่แหม
เฮ้ย
ละ
เกม
ครับ สวัสดีครับ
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 ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเอ
อยู่ที่หัวหิน
อยู่บนรถตู้
ตอนนี้เรากำลังนั่งรถไปไหนครับ
ตอนนี้
กำลังกลับแล้วครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ตอนนี้เรากำลังไปที่พักของเรานะครับ
เขาตะเกียบ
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 เรากำลังจะไล่กุยเขาตะเหลียบแก็บนะครับ
ครับ
ละละละแกบละเก็บเก็บเก็บ
เอาดีๆดิ
ชัด
It was your world, baby, and I just lived it.
ตอนนี้นะครับ อยู่บนรถสองแถว
ครับผม
ใช่ครับ เสียค่าโง่รถตู้ไป200นะครับ
ถ่ายให้เห็นกูหน่อยดิ
นั่นแหละ
ตอนแรกเมื่อกี้เขา
ไม่ได้ยินเลยวะ
บีบแต่เร่งผมครับ แต่ผมก็นึกว่าจะขับเร็วมาก
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมลงไปวิ่งให้ดูไหม
กูคานยังเร็วกว่า
ดูข้างหลังครับ
โยกไปทางคน
ดูครับ นี่ครับความเร็ว คุณยายแก่ๆขับมอเตอร์ไซค์ตามมาเก็บค่าโค้กแล้ว
โอเค
ไอ้หนูยังไม่จ่ายตังค์
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปหาที่พักนะครับ ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เย้
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
Only in it for a minute, had a bad fling with
ครับตอนนี้เอครับ ตอนนี้เราจะไปไหนกันครับ
ตอนนี้ก็เข้าที่พักก็เก็บของเรียบร้อยก็หาของกินครับ หิวมาก
แทนครับแทน กินอะไรฮะ
ตอนนี้เรากำลังนะฮะ เรากำลัง ไป หาของกิน
เรากำลังไปหาของกินที่ หน้าปากซอยครับ
นั่นแหละครับยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยครับ
ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะกินโอนิชิแกนหรือว่า
ฟูจิ หรือว่า
ตอนนี้เราจะไปดูพี่น็อตนะครับพี่น็อตกำลังทำอะไรอยู่ไปดูกันเลยครับ
กุ้งครับ
เฮ้ย
ล้างกุ้งฮะ
ล้างทำไมอ่ะ
อ๋อ มันสกปรกอะครับ ก็เลยต้องล้าง
โอเค
นี่ปลาหมึกด้วย อ้าวเอมาทำอะไรครับ
นี่ครับ หาของกินเล่นอยู่ครับ
ดูครับตู้เย็นเรามีอะไรบ้าง โอ้โห
รู้เลยจะกินอะไรกัน
มีแต่โค้กกับน้ำเปล่านะฮะ
แล้วบอกเราจะไม่ถ่ายที่พักไง
กินดิอ่ะฮะโอ๊ตกินอะไรครับโอ๊ต จูเลีย โอ้โห แทนบลูฮะ น้องก้าวและบอสกินอะไรอ่ะ
คนถ่ายปัญญาอ่อนครับ
นี่ไงคนเขียน
กู ยังกูจะซื้อละ โอเคครับ โอ้ ทุเรียน โอเคครับ
Dip, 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 low. T S S S O. Rock, rock, rocking the show. Yeah, oh, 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 you pimps and hoes. Ooh, I do, I wanna
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่จอดรถเพลินวานนะครับ ก็เรากำลังจะเข้าไปเที่ยวในเพลินวานครับผม
ใกล้ไปมากมายอ่ะ
ครับ ก็ติดตามดูการท่องเที่ยวของพวกเราต่อได้เลยครับ ครับ
ครับสวัสดีครับ
หล่อมากครับ
28เคเบิล
Pimps and hoes. Tonight let's be pimps, pimps, pimps. Tonight, tonight I'm be a pimp, pimp. And you be my hoe. Ooh, I do, I wanna be with you till the morning sun, sun, sun. Ooh, I do, I wanna be with you till the morning sun.
Respect to our track, to our track. Drop the magic coast to coast, from the ceiling to the floor, from the beach of California to the sands of Jersey Shore. All my girls,
C I,
all my girls,
C O,
all my girls.
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน ร้านขายขนมที่เพลินวานนะครับ ก็เป็นพวกขนมเก่าๆที่ เด็กอย่างพวกเราเกิดไม่ทันกันหรอกครับ
ทันผู้ทัน
ถ้าเป็นพี่น็อตอะทันแน่นอนครับ
ไม่ทันครับ
แต่ถ้าเป็น เอนี่ก็ไม่ทันครับไม่ทัน ขนมอะไรก็ไม่รู้ไม่เคยเห็นเลย
We made eye contact, yeah, we're both on point. We made eye contact, yeah, we're both on point. We made eye contact, yeah, we're both on point. We made eye contact. Bullseye.
Pimps and hoes.
Pimps and hoes.
Pimps and hoes. Tonight let's be pimps. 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 Tonight, tonight I'm be a pimp. Pimp. And you be my hoe.
I love living the life I know. Girl on my lap, bottle of Patron. Do a little dance and watch it grow. No, that's not my microphone. I am a veteran of this love game. So girl, let's talk in a little more brain. Come on, show me, girl, what you know.
Tonight let's be pimps and hoes. Ooh, I do. I wanna be with you.
ว่าวิ่งมาครับ
Sun, sun, sun. Ooh, I do. I wanna be with you till the morning sun.
พันกว่าไอ้เหี้ยที่1,800เอง ทำไมเราไม่มาพักนี่วะ
What in the world were you born to do? What in the world were you born to do? Beat me and tease me, I'll take the abuse. 'Cause I know that I was born to love you. You're so electric, and I'm on fire. Till it burns me. I don't know why it feels like home in your eyes. And we'll stay alone until we try.
ตอนนี้นะครับเรากำลังไปอะไรนะไปไหนนะเขาเรียกว่าอะไรนะตลาดโต้รุ่งนะครับ
ตลาดโต้รุ่งครับ
รถติดฮะ
รถติดปู่พี่อะ
เข้าเซเว่นครับเติมเงินโทรศัพท์ก่อนโทรศัพท์ต้องหมดเฮ้ยพวกนี้รอดิ โอเคครับ
ครับเดี๋ยวเจอกัน
'Cause I know that I was born to love you. These roads I take all lead to you. Can't find the exit, just let me through. It feels like home in your eyes. And we'll stay alone until we try.
What in the world were you born to do? What in the world were you born to do? The price that I'm paying, 'cause I don't see the truth. It's wrong that you're gone, you're all I had to lose. When the dust has settled, coating your beauty.
ครับน้องบอสครับน้องบอสทำอะไรครับ
พี่ก็ปูเสียบไหม
ผมกำลัง ย่างกุ้งอยู่ฮะ
ย่างกุ้งอ้าวย่าง
เอ้าอยู่พม่าเหรอเออกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
พม่าอ๋อ เอ๊ยย่างกุ้งนี่มีความหมายอะไรในป่ะฮะ
กุ้งพี่เทคเหรอไม่ใช่
นั่นไงนั่นไง นั่นไง
อย่าไปปล่อยนะคิดนะ
นั่นไง
ไม่ปล่อยคิดเลย
เอาใหม่ใหม่ สวัสดีครับ
ทำอะไรครับโอ๊ต
รอกินครับ
รอกินเหรอครับ
คนอื่นเขาเล่นแล้ว
เอทำอะไรครับเอทำอะไรครับ
เปิดโซดาครับรู้ไหมรู้ไหม เดี๋ยวจะหาว่าโม้ดูไว้ แพ้ระวังนะ รอเล่นเปิดไม่ได้
หลักฐานก็มีอยู่ว่าเปิดไม่ได้
ไอ้เหี้ย เห็นเพื่อนกูทำแล้วมันได้
อ่ะครับ พี่แทนทำอะไรครับ
นี่ไง
อ๋อตัดหัวกุ้งครับ
โอ้มองไม่ทันพอกูทำได้มองไม่ทัน เปิดแล้ว
อารมณ์ชัดๆอ่ะแทนทำอะไรนะครับ
ตัดหัวกุ้งครับ
ปอกเปลือกด้วยเหอะ
ปอกเปลือกด้วยครับ ไม่ต้องปอกหรอกพี่นี่ทำได้แค่นี้ก็บุญละ
อะไรอะไร
อีไม่มีน้ำออกมาด้วยว่ะ
เอาเหรอพี่ปักทำอะไรครับ
ถ่ายคลิปครับ
พี่ฟ้าก็ไม่ช่วยเหี้ยเลย
ถ่ายคลิปทั้งวันเลยฮะ
นี่ครับ นี่น่ากินไหมครับ
นี่มันอย่างนี้เว้ยพวก
เรามาไกลๆไกลๆโอ้ยร้อน
ถูลง ไฟ
อันนี้มีเนื้อครับ เห็นไหมเนื้อสวัสดีสวัสดี
เฮ้ยคือถ้าไม่ช่วยก็อย่าทำให้มันยุ่งยากนะ
อะไรนะ
ชอบคำนี้อยู่เลย
เหมือนประมาณว่ามีเวลา
โอเคครับ
มีเวลาไปทำอย่างอื่นไม่มีเวลา